สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Siam Check In ค่ะ วันนี้นะคะไอซ์พาทุกคนมาอยู่ที่ SIAM PARAGON เป็นศูนย์กลางการช้อปปิ้งระดับโลก World Class Shopping Destination ที่ครองความเป็นที่หนึ่งในใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ เขาเตรียมมอบประสบการณ์เหนือความคาดหมายให้กับทุกคนที่มาเยือนแล้วค่ะ เมื่อถึงเทศกาลแห่งความสุขอย่างคริสต์มาสทีไร หลาย ๆ คนคงจะอดใจไม่ไหวที่จะหยิบชุดสีสันสดใสเอามา mix and match กัน ช่วงนี้ไอเทมที่กำลังมาแรงเลยก็คือความ glitter ความเลื่อม หรืออะไรก็ได้ที่แสบตาระยิบระยับดู festive ตามไอซ์มาส่องไอเดียแต่งตัวธีม festive รับรองว่าถูกใจสายแฟชั่นแน่นอน ส่งท้ายปีมาต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขกันที่ H&M กับ Collection Rabanne H&M ค่ะ ปรากฏการณ์การ collaboration ครั้งสำคัญของ 2 แบรนด์ชั้นนำระดับโลก แล้วใน collection นี้นะคะ ก็ต้องบอกว่ามีชุดไฮไลท์ที่ไอเนี่ยชอบมาก ๆ อยู่ชุดหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ สิ้นสุดการรอคอย H&M ร่วมมือกับดีไซเนอร์ครั้งล่าสุดกับ Rabanne คอลเลกชันนี้นำเสนอความสนุกสนานและเต็มไปด้วยจินตนาการ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากช่วงยุค 1970 ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ นี่เลยค่ะแบรนด์ Rabanne นะคะ ที่ไอพูดถึงแบรนด์นี้เนี่ยเขาเป็นแบรนด์แฟชั่นสุดล้ำนะคะ ที่นำโลหะแล้วก็วัสดุสังเคราะห์นะคะ มาเป็นวัสดุหลักในการผลิตเสื้อผ้าสไตล์อวองการ์ดจะบอกว่าแบรนด์นี้นะคะ เป็นแบรนด์แรก ๆ ของโลกเลยนะคะ ที่เขาผลิตเสื้อผ้าโดยไม่ใช้ผ้าค่ะ คอลเลกชัน Rabanne H&M จะสร้างความเปล่งประกายให้กับผู้สวมใส่ไปกับ detail ปักเลื่อมแวววาว และสะดุดตาทุกย่างก้าว การตกแต่งด้วยแผ่นกระจกเงาที่ส่งเสียงกริ้งเบาๆ ขณะเคลื่อนไหว และวัสดุโซ่ที่แนบกับลำตัวอย่างสง่างามราวกับผ้าไหมเมทัลลิก สินค้าแต่ละชิ้นจะมอบประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครด้วยวัสดุและการประดับตกแต่งที่โดดเด่น เหมาะสมกับการสวมใส่ มาเตรียมรับหน้าหนาวไปกับ H&M Holiday 2023 ไม่ว่าจะใส่ไปทริปปลายปี หรือปาร์ตี้รับช่วงเทศกาลก็เหมาะสุดๆ สนุกไปกับเครื่องแต่งกายรองเท้ากระเป๋าและอ c เซสซอรีมากมายได้แล้ววันนี้ค่ะ ที่ H&M SIAM PARAGON ชั้น 1 เท่านั้นนะคะ หลังจากที่เราไปช้อปปิ้งชุด festive กันมาแล้วนะคะไหนๆแล้ววันนี้เรามาอยู่ที่ SIAM PARAGON ทั้งทีค่ะ ยังมีอีกหนึ่งที่นั่นก็คือ Sea Life Bangkok นั่นเองค่ะ เขาเพิ่งนำเข้าน้องฉลามเสือทราย8ตัวในรอบ 10 ปีเขายังมีกิจกรรมพิเศษด้วยนะคะ จะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกี้นี้ไอซ์ก็ได้รับ wristband มาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนภารกิจที่เราจะต้องไปตามหาตัวอักษรทั้งหมด 6 ตัวข้างในนะคะ ที่อุโมงค์ฉลามค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
เราจะทำภารกิจกันค่ะ คือเราจะเข้าไปที่อุโมงค์ฉลาม แล้วเราก็จะต้องไปมองหาจุดสแตมป์ให้ครบ ถ้าทำสำเร็จนะคะ เราจะมีของรางวัลที่ระลึกจาก Sea Life Bangkok ให้ด้วยค่ะ
โอเคค่ะสำเร็จอยู่แล้ว ตัวแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ไปค่ะ ต้องทำยังไงคะ
ปั๊มเลยค่ะ
ปั๊มเลยค่ะ นี่
นี่อันที่สองอันที่สอง
ตัวที่สองแล้วจ้า ตัว E ค่ะ ไหนไหนนู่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 นค่ะนู่นอุ้ยยิงทีเดียวสองตัวเลยค่ะ เหลืออีกหนึ่งตัว
ขาดอีกหนึ่งตัวค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้อาหารฉลามนะคะ ก็บริเวณนี้เลย หรือเรานั่งดูก่อนดีไหมคะนั่งดูก่อน
ไปค่ะจองก่อนเลยค่ะคนแรก Sea Life Bangkok อควาเรียมมาตรฐานระดับโลกขอเชิญร่วมเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่กับการนำเข้าฉลามเสือทราย เมื่อโตเต็มที่แล้วเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีขนาดประมาณ 5 เมตรเลย โดยที่ Sea Life Bangkok ได้นำเหล่าฉลามเสือทรายทั้ง 8 ตัวบินตรงมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาสู่ประเทศไทย บอกเลยว่าน้องๆเนี่ยตัวใหญ่มากค่ะ สำหรับแบบเพื่อนๆที่เขาอยากมาดูอะค่ะ จะต้องมาดูแบบโชว์ทุกวันไหมคะ
ค่ะ จะมีแค่ทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์ค่ะ แล้วก็รอบเวลา บ่ายโมงครึ่ง ที่บริเวณนี้เลยค่ะ
อย่าเสียเวลาค่ะเหลืออีกหนึ่งตัว ตรงไหนคะ
เลยตัวเดียว
ไปค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปต่อค่ะ ตัวสุดท้าย
ภารกิจสำเร็จ ถึงเวลารับของรางวัลแล้วค่ะ
น่ารักอ่ะ
เป็นเหมือนหมวกฉลามค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะคะยังมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายรวมไปถึงกิจกรรมเมื่อกี้นี้ที่เราได้ไปเล่นกันมีถึงเมื่อไหร่คะ
ใช่ค่ะ จะมีถึงวันที่ 31 มกราคมนี้เลยค่ะ ก็ฝาก Sea Life Bangkok ด้วยนะคะ อยู่ที่ชั้น B1 ค่ะ ก็แวะมาดูฉลามใหม่กันเยอะๆนะคะ
มาชื่นชมความสวยงามของใต้ท้องทะเลที่อควาเรียมที่ได้มาตรฐานระดับโลกนะคะที่ Sea Life Bangkok ที่ SIAM PARAGON ได้เลยค่ะ
สัมผัสปรากฏการณ์ Sea Life Bangkok
ใครนะคะที่รู้สึกว่าเครียดจากการทำงานมากๆหรือว่าล้ามากๆวันนี้ค่ะไอซ์ก็เลยอยากจะลองชวนเพื่อนๆนะคะมาเปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยศาสตร์ธรรมชาติบำบัดค่ะแล้วก็มีการนวดผ่อนคลายด้วยที่ทันค่ะ การผ่อนคลายในบรรยากาศเงียบสงบใจกลางเมืองกับบริการนวดตัวด้วยระดับการนวดที่นุ่มนวลเบาสบายและยังได้ลองศาสตร์แห่งธรรมชาติบำบัดผ่าน Therapy Room ทั้ง2แบบไม่ว่าจะเป็น Salt Therapy Treatment และ Oxygen Therapy ค่ะ สบายมากเลยค่ะ คืออากาศในห้องนี้นะคะ เขาจะมีตัวเครื่องเนี่ยที่เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ เขาจะมีเกลือที่มีอนุภาคเล็กเพียง 1-5 ไมครอนเท่านั้นนะคะ เหมือนเวลาเราหายใจลึกๆเนี่ยมันเป็นการดีท็อกซ์ไปด้วย แล้วก็ช่วยในเรื่องของอาการภูมิแพ้หรือคนที่เป็นไซนัสอะไรอย่างนี้ด้วย รวมถึงอาการที่เป็นผื่นแพ้ผิวหนังก็ช่วยได้ หายใจลึกๆ ห้องนี้เป็นห้องออกซิเจนนะคะ รู้สึกว่าอากาศในห้องเนี้ยสะอาดมากๆเลย คือมันรู้สึกแบบเราหาไม่ได้ข้างนอก เพราะว่าตอนนี้ฝุ่น PM 2.5 เยอะมาก เป็นออกซิเจนบริสุทธิ์เนาะ มันก็ช่วยเรื่องภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันช่วยฟื้นฟูสภาพความแข็งแรงของร่างกายเราได้ด้วยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งห้องค่ะ ก็คือห้องสปานั่นเอง ห้องสวยขนาดนี้กลิ่นก็หอมแล้วก็ feel ดีมากๆ งั้นขอตัวไปทำสปาก่อนนะคะ และนอกจากความผ่อนคลายที่ได้รับไปแล้วนะคะ ที่ร้านทานเขาก็ยังมีสินค้าเยอะแยะมากมาย แล้วยิ่งช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ เหมาะมากๆที่จะซื้อแบบเป็นของขวัญมีลวดลายพิเศษ เฉพาะเทศกาลนี้นะคะ เป็นต้นคริสต์มาสอย่างนี้เลย น่ารักมากๆ ใครนะคะที่อยากจะมาสัมผัสกับประสบการณ์ที่เป็นศาสตร์ธรรมชาติบำบัดแบบนี้นะคะ ก็มากันได้เลยค่ะที่ร้านทัน SIAM PARAGON ชั้น 2 ค่ะ
ช่วง Hot Item
มาฉลองเทศกาลแห่งความสุขกันที่สยาม Discovery ตื่นตากับความน่ารักมุ้งมิ้งอย่างการ collaboration สุดยิ่งใหญ่กับเบลลี่กอมหมีสีชมพูตัวยักษ์ที่โด่งดังจากประเทศเกาหลีใต้ เป็นหมีที่ชอบสร้างความสนุกกับการทำเซอร์ไพรส์และทำให้ผู้คนมีความสุข รายล้อมไปด้วยเสียงหัวเราะไม่รู้จบ พบกับสินค้าสุด cute ที่บินตรงมาจากประเทศเกาหลีใต้ มาให้ทุกคนได้ช็อปเป็นของขวัญ ซึ่งล้วนเป็นสินค้าลิขสิทธิ์แท้ที่มีขายเฉพาะที่ร้าน Loft ชั้น 2 สยาม Discovery เท่านั้นค่ะ ช่วง Tasty Time ช่วง Tasty Time วันนี้ค่ะ เราจะพามาเติมความหวานนะคะ แล้วก็เตรียมตัวฉลองไปกับ Festive Season นะคะ กันที่ร้านนี้เลยค่ะ The Mandarin Oriental Shop SIAM PARAGON นะคะ ร้านเบเกอรี่และ patisserie ของโรงแรม Mandarin Oriental กรุงเทพค่ะ เพื่อดื่มด่ำบรรยากาศแห่งความสุข ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ทางร้านเขาก็ไม่พลาดค่ะ ที่จะจัด Collection The Oriental Hamper แล้วก็มีขนมหน้าตาน่ารักแล้วก็น่าทานมากๆ ร้านนี้นะคะเขาขึ้นชื่อเรื่องการใช้วัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบชั้นเลิศผลิตขนมนะคะ แล้วก็มีขนมที่มีชื่อเสียงเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นขนมปังนะคะ หรือว่ามาการองรวมไปถึงขนมอบด้วยที่เขาจะอบแบบใหม่ๆ ทุกวันส่งตรงมาจากครัวโรงแรมเลยนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นหน้าตาของขนมที่จะบอกว่าอยากให้เพื่อนๆมาลองชิมกันนะคะ หน้าตาน่ากินแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ สายคอนเทนต์พลาดไม่ได้แน่นอนค่ะ นับวันถอยหลังใกล้ถึงเทศกาลสำคัญอย่างวันคริสต์มาสและปีใหม่เข้ามาทุกที การมอบชุดกระเช้าของขวัญก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้เพื่อนหรือคนที่คุณรักยิ้มแก้มปริแน่นอนค่ะ แล้วก็ไอซ์แนะนำเป็น 2 เซตนี้เลยค่ะ แล้วทุกครั้งนะคะที่นึกถึงรสอร่อยแถมหน้าตาน่ารักน่ากินนะคะ แบบนี้หรือว่าจะเป็นของขวัญชิ้นพิเศษก็ตามก็จะต้องเป็นที่นี่เลยค่ะ The Mandarin Oriental Shop ชั้น G สยามPARAGON เท่านั้นเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะไอซ์และรายการสยามเช็คอินต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ